ถ้าเกิดว่าทอมมีอะไรกับผู้ชายแล้วเขาจะสาม
ทอมมีอะไรกับผู้ชายนะครับโอเคครับ
ค่ะ เขาจะสามารถกลับมาเป็นผู้หญิงได้หรือเปล่าคะ
ในความเห็นตัวเองนะครับ
ไม่รู้ค่ะเพราะหนูไม่ใช่ทอม
<laughs> เป็นคำตอบที่ดีก็ผมก็รู้ว่าหนูไม่ใช่ทอมแต่ว่าถ้าเกิดเราลองดักนึกอยู่ดีว่าทอมเนี่ยเขาจะชอบผู้ชายไหม
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบเพราะฉะนั้นทอมจะยอมมีอะไรกับผู้ชายไหมถ้าไม่โดนผู้ชายข่มขืน
ไม่ยอมอะค่ะ
ไม่ยอมครับขอบคุณครับแต่ที่น้องเขาถามก็ดีครับเพื่อเราจะได้ตอบให้รู้ว่าทอมก็คือผู้หญิงซึ่งมีสภาพจิตใจซึ่งอยากจะแย่งความรักของผู้หญิงอีกคนหนึ่งจากผู้ชายเข้าใจไหมครับคือเขาแข่งกับผู้ชายเขาเกิดปัญหาในการพัฒนาการทางเพศในระหว่างที่เป็นเด็กๆขึ้นมาเนี่ยจนกระทั่งเขาไม่ชอบผู้ชายเขาเกลียดผู้ชายอาจจะเช่นพ่อตบแม่ทุกวันพ่อซ้อมแม่ทุกวันอะไรต่างๆเขาก็เลยไม่อยากเป็นผู้หญิงจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะปกป้องผู้หญิงเพราะฉะนั้นทอมไม่ยอมมีอะไรกับผู้ชายเด็ดขาดยกเว้นว่าแกล้งเป็นทอมตอนเรียนหนังสือจะได้มีผู้ชายมาจีบเพราะมันเสียเวลาเรียนหนังสือ
ค่ะ
พอจบแล้วนะครับก็กลับมาเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมได้แต่ทอมนะครับไม่ยอมให้ผู้ชายมีอะไรหรอกเพราะฉะนั้น คำตอบคงตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าโอกาสที่จะเกิดน้อยมากครับ